สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาแนะนำครับ นั่นก็คือ Figure-rise Standard Kamen Rider Shin Kamen Rider เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมกันเนี่ย ผมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง This_is_a_toy ก่อนนะครับป่ะ มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Figure-rise Shin Kamen Rider นะครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะได้ของแล้วนะสองของผมนี่เพิ่งมาเลยนะครับ มาก็รีบทำคลิปเลยนะครับอันนี้ก็ ผมก็ให้ดูรอบๆกล่องมาแล้วเนาะข้างหน้ากล่องเนี่ย ก็เป็นชินคาเมนไรเดอร์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนรุ่นเก่านะครับ คำว่าชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดถึงไรเดอร์ที่หน้าตาน่ากลัวน่ากลัวนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาก็มาทำจักรวาลชินใหม่เนาะก่อนหน้านี้ก็มีชินก็อดซิลล่าแล้วครับ ก็มีชินอุลตร้าแมนไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ถึงคราวของชินคาเมนไรเดอร์นะครับ หน้าตาเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับคาเมนไรเดอร์อิจิโกะนะครับผมนี่นะ รู้สึกว่าในเนื้อเรื่องเขาก็จะชื่อว่า อะไรนะ ผมจำชื่อของ V1 ไม่ได้แล้วอะครับใครนึกออกช่วยบอกหน่อย ผมลืมแล้วฮอนโกทาเกชินึกออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนในเรื่องจะเป็นชื่อนั้นนะ โอเค เดี๋ยวรอดูว่าบ้านเราเนี่ยจะเข้าเมื่อไหร่นะครับสำหรับตัวภาพยนตร์นะ เป็นภาพยนตร์ใช่ไหมไม่ได้เป็นซีรีส์เนาะ ถ้ามีมาเนี่ยผมจะต้องรีบไปดูเลยนะครับ นี่ข้างๆกล่องก็เป็น action ที่ คล้ายๆกับตัวคาเมนไรเดอร์ อิจิโกะนั่นเองนะครับเนาะ มา จะใช้อยู่เราไปแกะประกอบกันดีกว่า ฟ้าบออกมานะครับเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูแผงก่อนนะครับ เช็คแผงกันก่อนโน้นเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันทีเดียวนะครับ ถุงแรกนะครับก็จะมีอยู่ สติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีแผงที่1นะครับผมเป็นแผงสีเนื้อนะแล้วก็ มีแผงที่2เป็นสีดำนะครับ ช่วงต้นขา แล้วก็มีแผงที่3เป็น ช่วงอกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ช่วงแบบช่วงเอวนะครับ3แผงนะ แผงที่4เป็นแผงสีเงินช่วงเข็มขัดนะครับนี่เข็มขัด แผงที่5 6แล้วก็7นะแผง ผ้าพันคอนะครับผ้าผูกคอแล้วก็มี ตรงหน้ากากแล้วก็ส่วนเท้านะครับเท่าไหร่เนี่ย7 8แล้วใช่ไหม ใช่ป่าวะ3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับผม11แผงนะ ถ้าผมนับไม่ผิดนะทุกคน ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อนว่าเขามีกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11ก็คือสติกเกอร์เนาะ ครบนะครับโอเคผมก็ขออนุญาตไปรีบประกอบเอามาอวดเพื่อนๆก่อนครับ ประกอบเสร็จแล้วครับสำหรับเจ้าชินคาเมนไรเดอร์ตัวนี้นะครับประกอบไม่นานเลยนะผมประกอบประมาณชั่วโมงนิดๆเองนะถึงหรือเปล่าถึงชั่วโมงดีหรือเปล่าคือประกอบแบบง่ายมากตัวนี้บอกเลยว่าง่ายมากแล้วก็ แผลเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าเกิดว่า ตั้งใจทำดีๆเนี่ย ไม่มีแผลแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผม มีปัญหาเลยก็คือตรงผ้าพันคอของผมนั่นเองนะไอ้ตรงที่อยู่ตรงคอเนี่ยหักนะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นแบบ แกนเล็กๆนิดเดียวอ่ะแล้วพอมัน บิดนิดนึงอะครับมันก็ฉีกออกจากกันก็เลยหักนะครับฉะนั้นผมก็เลยติดกาวแล้วไม่อยู่ <laughs> ยังไงก็ไม่อยู่นะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวๆเอาไว้ เดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูของที่เขาให้มา สิ่งที่เหลือก็จะคือมีผ้าพันคอนะครับเหลือ1ชิ้นถ้าเราใช้ชิ้นนี้ชิ้นนู้นก็จะเหลือนะ แล้วก็มือแบอีก1คู่นะครับนี่มือแบ แล้วก็มี action base อีก1อันนั่นเองนะครับแล้วแต่ว่าใครจะใช้หรือไม่ใช้เนาะ มีแค่นี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของชินคาเมนไรเดอร์ต่อกันเลยดีกว่านะครับจุดขยับนะครับผมขออนุญาตถอดผ้าเขาออกก่อนนะนี่ผมจะให้ดูว่ามันหักยังไงนะนี่นะครับมันเป็นแค่ แกนเล็กๆนิดนึงแล้วพอเราบิด ดึงผ้าพันคอนิดเดียวอะครับแกนมันก็ฉีกออกจากกันเรียบร้อยนะจ๊ะหัก <laughs> แล้วก็มาดูส่วน คอนะครับส่วนคอส่วนหัวเนี่ยหมุนได้รอบทิศนะ แล้วก็ไอ้ตรงปลอยผมเขาเนี่ยก็มีความลำบากในการใส่ผ้าเหมือนกัน <laughs> ก็คือถ้าเกิดเราไม่เกี่ยวตรงนี้เราไปเกี่ยวตรงอื่นเนี่ยก็จะติดผมเขานะครับ ยกซ้ายยกขวานี่ได้นะครับก้มก้มนิดไม่ได้เลยเพราะว่าจะติดตรงผ้าพันคอนะเงย ก็ได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับมีแค่นี้เนาะส่วนคอเขาแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือแขน ข้างในเนี่ยตอนประกอบนะครับจะเป็นเหมือนจอยที่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะโพสท่าแบบ butterfly เยอะๆแขนหลุดนะนี่เห็นปะแขนหลุดมาเลยนะครับหลวมมากๆแต่ก็ถ้าเกิดจัดท่าดีๆเนี่ยไปดึงหาอะไรดึงตัวจอยออกมาจากข้างในนะครับก็สามารถโพสได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แขนก็ ถ้า บอลจอยข้างในอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ากดนั่งแน่นหน่อยก็จะแน่นประมาณนี้ นะครับเบ่งกล้ามได้ประมาณนี้นะแล้วก็ช่วงต้นแขนหมุนได้ครับปรื๊บ อ้าว ตายแล้ว หมุนตามซะอีกนี่ถอดอย่างนี้เลยแล้วกัน หมุนได้นี่ต้นแขนหมุนได้นะครับหมุนได้รอบทิศอีกเช่นกันนะครับ จัดก่อนแป๊บนึงนะ ชืบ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  ลงมาลงมา แล้วก็ข้อพับข้อศอกนะครับได้ขนาดนี้ ค่อนข้างเยอะอยู่นะนี่นะครับ สุดก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนถุงมือตรงนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม มือหมุนได้เป็นบอลจอยถอดมาแค่นี้เป็นบอลเล็กๆนะครับ แล้วก็ส่วนหน้าอกเนี่ยจริงๆแล้วตอนประกอบเลยก็คือมี2ชิ้นด้วยกันประกอบเข้าด้วยกันก็คือชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับแต่ผมเข้าใจว่ามันจะขยับได้นะแต่ที่ไหนได้มันขยับไม่ได้เลยนะครับแน่นมากๆแล้วก็เอวหมุนได้ ก็หลวมเช่นกันนะครับส่วนเอวนะถ้าเกิดเราไม่ฝืนเนี่ยคือหลุดเลย จุด ไคลแม็กก็คือ Typhoon Belt ตัวนี้นะครับสวยมากๆ detail ดีมากๆเลยนี่ให้ดูชัดๆนะ แต่ที่ทุกท่านเห็นก็คือจะเป็นสติกเกอร์นะครับนี่เห็นป่ะข้างหลัง สวยๆมากๆเลยทีเดียวเชียวสำหรับการออกแบบมาแล้วผมรู้สึกชอบใจกับเข็มขัดมากๆนะ มาต่อที่ส่วนของ ขานะครับขาเนี่ยก็ดึงลงมาได้ step หนึ่งนะแล้วก็ยกขึ้นได้นะครับประมาณนี้ ชืบ ถ้าขาชิดก็ประมาณนี้นะครับยกได้ประมาณนี้ ถ้าขาชิด ไม่ดึงลงมา หัวเข่านะครับจะพับได้2 step นะ step แรกประมาณนี้ step ที่2ก็จะประมาณนี้ ได้เยอะมากๆเลยสำหรับการพับหัวเข่านะแทบจะแบบโค้งเป็นตัว U ได้เลยนะครับนี่สุดยอด แล้วก็ส่วนของปลายเท้าตัวนี้ก็หมุนได้รอบนะครับนี่ แล้วก็กระดกขึ้นกระดกลงได้ ตามใจเราเลยปลายเท้าตัวนี้อิสระมากๆนะครับ แล้วก็ ฝ่าเท้าข้างล่างมีสติกเกอร์ด้วยนะครับอย่าลืมติดกันนะเป็นรองเท้าส้นสูงนะนี่เห็นไหม ก็ติดสติกเกอร์เอาไว้นะครับ โอเค detail หน้าดูชัดๆหน่อย ก็คือต้นแบบเขาเนี่ยก็จะมาจากอย่างที่ผมบอกนะว่ามาจากไรเดอร์อิจิโกะนั่นเองนะครับหน้าก็จะเหมือนเบ๊ะๆเลย สิ่งที่ผมชอบของตัวนี้เลยก็คือดวงตาเขานะครับข้างในก็จะมีสติกเกอร์ฟอยล์แปะไว้สีเงินนะแล้วก็ดวงตาเนี่ยจะออกเป็นสีขาวๆชมพูชมพูหน่อยๆนะครับนี่สวยมากๆโอเคจุดขยับของเจ้าชินคาเมนไรเดอร์ก็มีเท่านี้ครับ มาถึงช่วงเวลาของการให้คะแนนเจ้าชินคาเมนไรเดอร์งาน Figure-rise ตัวนี้นะครับผมก็ให้ไปทั้งสิ้น 9.5 เต็ม 10 เลยแล้วกันนะครับผมสิ่งที่ผมติอย่างหนึ่งเลยก็คือตรงผ้าพันคอนั่นแหละผมประสบพบเจออยู่ไงก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ควรทำให้แกนมันเล็กขนาดนี้นะครับ แล้วมันต้องเอาไปเกี่ยวอะครับทุกคนมันก็เลย เนี่ยหักนะครับผมก็อยากรู้ว่ามีใครเจอหรือพบปัญหาแบบเดียวกับผมมันก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยเพื่อนๆเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปของ This_is_a_toy ด้วยนะครับลงไปกดติดตามมันเอาไว้เด้อวันนี้ไปแล้วครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ